สวัสดีค่ะคนลัคนาราศีมังกรโหรรีวิว59นะคะ ดูดวงประจำเดือนมีนาคม 2568 ค่ะอยากดูดวงส่วนตัวแอดเบอร์ไลน์ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวเห็นแล้วจะตอบกลับไปนะคะ ซึ่ง พอดีทำหลายอย่างนะคะทีนี้ ดูดวงเป็นงานอดิเรกนะคะซึ่งไม่ได้ดูเป็นอาชีพนะคะเดี๋ยวถ้าเห็นไลน์แล้วก็จะตอบกลับไปนะคะ ลัคนาราศีมังกรนะคะเดี๋ยวเรามาดูดาวย้ายคร่าวๆกันนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะวันที่14มีนาคม 2568 นะคะ ดาวพุธย้ายเข้าสู่กุมนะคะวันที่16มีนาคม 2568 นะคะก็คือดาวพุธเดินถอยหลังเข้าสู่กุมนะคะ ดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่28มีนาคม 2568 นะคะ อังคารพักค่ะ ถึงวันที่13มีนาคม 2568 นะคะอังคารมุนนะคะวันที่14มีนาคมนะคะถึง9เมษายน 2568 นะคะ และก็พุธมุนนะคะ2มีนาคมนะคะถึง9มีนาคมนะคะ2568 นะคะพุธพักนะคะวันที่10มีนาคมถึง28มีนาคม 2568 นะคะเสาร์เสิร์ชค่ะถึง27เมษายน 2568 นะคะศุกร์มุนนะคะถึงวันที่10มีนาคม 2568 นะคะแล้วก็ศุกร์พักนะคะวันที่11มีนาคมถึงวันที่23เมษายน 2568 ค่ะ คนมังกรนะคะเสาเจ้าเรือนนะคะเสาเสิร์ชอยู่เรือนกระดุมพระนะคะและเสาก็กำ เดินหน้านะคะแล้วเขาก็จะย้ายช่วงเดือนเมษายนไม่ใช่ช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ คุณมังกรนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะต่างจังหวัดนะคะหรือว่าไปนอนค้างคืนหนึ่งคืนอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามีค่าใช้จ่ายนะคะเกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลนะคะโรงพยาบาลหรือว่าบริจาคนะคะหรือว่า ในเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์การบริจาคเงินนะคะเกี่ยวกับโรงพยาบาลสถานที่ หรือว่าวัดวานะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นอาสานะคะในเดือนนี้นะคะแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยของตัวเองด้วยนะคะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ป่วยเรื้อรังนะคะป่วยแป๊บๆเดี๋ยวก็หายนะคะ แล้วก็เรื่องการเงินนะคะเรื่องการเงินเป็นดาวราหูนะคะซึ่ง ในเดือนนี้นะคะแน่นอนค่ะอาจจะมีเกณฑ์ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่บอกให้ คู่ครองด้วยนะคะซึ่งมีการจับจ่ายใช้สอยออกไปอยู่แล้วนะคะแต่การเงินนั้นนะคะต้องหาจาก ต่างจังหวัดนะคะในเดือนนี้นะคะ ดาวมันชุมนุมอยู่ในเดือนสหชะนะคะทั้งหมดนะคะซึ่งอาจจะมีผลถึง พี่น้องญาติพี่น้องนะคะการติดต่อสื่อสารนะคะการ การเดินทางต่างๆนะคะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ มีการเดินทางที่บอกบางคนมีการเดินทางต่างจังหวัด ซึ่งที่บอกว่าจะควรจะหาเงินในต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ มันขอดูแป๊บหนึ่งนะคะเป็นดาวพุธนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ การเดินทางมีอุปสรรคนะคะ แล้วก็ การพูดจาต่างๆต้องระมัดระวัง แล้วก็การทะเลาะกับเพื่อนฝูงเรื่องการเงินนะคะ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์การมาหยิบยืมเงินนะคะ ซึ่งหรือนะคะอาจจะมีเกณฑ์นะคะ เขาเรียกว่า มีการ ฉ้อฉลนะคะ การหลอกลวงเรื่องการเงินเข้ามานะคะ ต้องระมัดระวังการเป็นหนี้ต่างๆด้วยระหว่างวันที่1กับวันที่2นะคะ มีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเข้ามา หยิบยืมเงินนะคะ ดาวพฤหัสบดีก็เดินหน้าแล้วด้วยนะคะ และเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วย อาจจะเป็นเพื่อนทางไกลก็ได้นะคะ แต่ว่า บริวารนะคะ บริวารในเดือนนี้นะคะ ซึ่งคนที่มีลูกน้องบริวารนะคะ อาจจะต้อง เขาเรียกว่าพูดบ่อยๆนะคะ เพราะว่าสุกกมลด้วยนะคะ แล้วก็ เรื่องการงานนะคะ ก็การงานอาจจะมีความล่าช้านะคะ ซึ่งบริวารและ งานเนี่ย คืองานต้องให้ direction เกี่ยวกับผู้ใต้บังคับบัญชาหน่อยนะคะ ซึ่งบุตรหลานบริวาร เกี่ยวกับบุตรหลานเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะ การพูดกันจาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้อง มีเขาเรียกว่า มีใจเย็นนิดนึงนะคะ ทั้งบุตรหลานบริวารและผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ ซึ่ง เขาก็อาจจะมีปัญหาในครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินในบ้านนะคะ เรื่องหนี้สินเกี่ยวกับรถนะคะ หลังจาก กลางเดือนนะคะ กลางเดือนไปแล้วนะคะ ก็ กลางเดือนไปแล้วก็ ปัญหาหนี้สินมีการเจรจาเรื่องปัญหาหนี้สินต่างๆ เรื่องการกู้หนี้ยืมสินนะคะ แล้วก็ อาจจะเกี่ยวถึงผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติบางคนที่มีการเจรจาหรือทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ ให้ผลดีกับเจ้าชะตาเรื่องการเงินนะคะ ซึ่งการงานที่บอกนะคะว่าการงานอาจจะล่าช้าในเดือนนี้นะคะ วันที่ควรระมัดระวังของคนมังกรนะคะ ก็จะมีวันที่ 7 วันที่ 8 นะคะ วันที่ 12 วันที่ 13 นะคะ 21 22 23 ค่ะ ของคนมังกรก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าอยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปค่ะ หรือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ